สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่าน จะว่าไปนั้นวงการไอทีที่เกี่ยวกับระบบการแสดงผลนั้นพัฒนาไปเร็วมาก จากเมื่อก่อนนั้นเรายังคุยกันที่ความละเอียด Full เอช ดี กันอยู่เลย แต่ปัจจุบันนั้นก็ได้ข้ามช็อตมาที่ โฟร์ เค กันแล้ว สังเกตจากทีวีรุ่นใหม่ๆนั้นก็รองรับที่ โฟร์ เค กันหมดแล้ว แถมราคายังไม่แพงเลย หลายๆรุ่นก็ยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทก็มีนะครับ เรียกว่าน่าจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการรับชมไปแล้วนะครับ กลับมาที่วงการเกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องคอนโซลจะพบว่าทาง Sony นั้นก็ได้ประกาศเกี่ยวกับ ps5 ออกมาแล้ว ทาง Microsoft ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ได้ประกาศเกี่ยวกับ Xbox Series X ออกมาเช่นกัน ซึ่งสเปคและประสิทธิภาพต่างๆนั้นก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ซึ่งทางฝั่ง พี ซี ก็ไม่น้อยหน้านะครับ เนื่องจากมีฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ๆที่ออกมา ทำให้เราสามารถเข้าถึงการเล่นเกมที่ระดับ โฟร์ เค ในราคาที่จับต้องได้มากขึ้นนะครับ แต่เอ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรดี ดังนั้นนะครับเราจะมาคุยกันว่า เอ ถ้าเราจะเล่นเกมระดับ โฟร์ เค เนี่ย เราจะเล่นบน พี ซี หรือว่าเล่นบนคอนโซลดี เมื่อเทียบกับเงินในกระเป๋านะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ในแง่งบประมาณนะครับ ถึงแม้ค่าตัว ps5 และ Xbox Series X นะครับ ยังไม่ประกาศตัวเลขมาเป็นที่ชัดเจน แต่ถ้าอิงราคาจากการเปิดตัวของเครื่องรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็เทียบประสิทธิภาพฮาร์ดแวร์ที่ใช้ ผมขอเดาเป็นตัวเลขกลมๆว่าไม่น่าจะเกิน สองหมื่น บาทนะครับ แล้วถ้าเป็นทางฝั่ง พี ซี ล่ะ ในงบ สองหมื่น บาทจะได้อะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูสเปคของทาง พี ซี นั้นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า สเปคของทางคอนโซลและ พี ซี นั้น จะเอามาเปรียบเทียบกันตรงๆไม่ได้ เนื่องจากทางคอนโซลนั้นได้ออกแบบมาเฉพาะทางนะครับ เพื่อใช้ในการเล่นเกมโดยเฉพาะ ถึงแม้ทางคอนโซลนะครับจะใช้หน่วยการวัดความแรงของเครื่องอย่าง Teraflop นะครับ แต่ก็นะมันก็ยังชวนงงอยู่ดี ดังนั้นนะครับ เราควรมามองในเรื่องของคุณภาพกราฟิกและ frame rate น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ ถ้าอิงประสิทธิภาพทางคอนโซลนะครับ อย่าง ps5 และ Xbox Series X นะครับ น่าจะมีประสิทธิภาพที่กราฟิกระดับ Medium ถึง High บนความละเอียด โฟร์ เค ที่ frame rate หกสิบ เฟรมได้สบายๆนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่เกมนะครับ บางเกมที่เป็นเกมใหม่ๆ แล้วที่ Optimize มาสำหรับเครื่องนี้โดยเฉพาะก็สามารถทำได้นะครับ แต่บางเกมก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับ อย่างเช่น Assassin's Creed Valhalla นะครับ อันนี้ทาง Ubisoft นะครับ บอกเลยว่า Xbox Series X นะครับ ไม่สามารถรันเกมนี้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec ได้นะครับ แต่ถ้าสัก สามสิบ เนี่ย อันนี้ได้เลยครับ แต่ก็นะ ทางผู้พัฒนาเกมนี่ก็ชอบจัดกราฟิกกันโหดซะเหลือเกินนะครับ กลัวใช้ฮาร์ดแวร์ไม่เต็มที่หรอวะ ดังนั้นเมื่อเราทราบดังนี้แล้วครับ เรามาดูกันว่าทางฝั่ง พี ซี นั้นอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเล่นเกมที่ระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้นั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็คือ จี พี ยู หรือการ์ดจอนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ซี พี ยู ถือว่าเป็นเรื่องรองไม่จำเป็นที่ต้องจัดตัวท็อปสุดๆแบบสมัยก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นเล็กสมัยเนี้ยของ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel นะครับประสิทธิภาพดีขึ้นมากๆ อย่างน้อยๆครับให้เราหาที่ประมาณ สี่ core แปด thread ก็เพียงพอแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับเรามาดูกันว่า จี พี ยู ตัวไหนบ้าง ที่สามารถเล่นเกมที่ระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม per sec ในระดับ Medium ถึง High นะครับได้สบายๆบ้าง ซึ่งก็มีเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า จี พี ยู เช็ค ดอท คอม นะครับผมว่าเขาทำการเปรียบเทียบได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าสามารถเลือกระดับของกราฟิก เลือก จี พี ยู เลือก ซี พี ยู ได้ด้วยนะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูกันว่า จี พี ยู ตัวไหนนั้นสามารถเล่นเกมที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้บ้างนะครับ โดยจากการที่ผมลองนั่งเทียบดูนะครับ โดยอิงในแง่การราคาที่ถูกที่สุดนะครับ สามารถเล่นกราฟิกได้ที่ระดับ Medium ถึง High ก็พบว่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ หก จิก Super นะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าภาพรวมสามารถเล่นเกมได้ที่ความละเอียด โฟร์ เค ระดับ Medium ถึง High ได้สบายๆนะครับ โดยที่ frame rate เฉลี่ยนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เฟรม per sec นะครับ แต่ค่านี้นะครับมันก็เป็นค่าที่บอกถึงภาพรวมนะครับ อาจจะต้องดูรายเกมอีกทีนึงนะครับ ซึ่งสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ โดยเราสามารถเลือกเกมแล้วก็เลือกความละเอียดของกราฟิกได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการ make sure ก่อนว่าถ้าเกิดเราซื้อตัวนี้เนี่ย มันจะสามารถเล่นเกมที่เราต้องการอยากจะเล่นได้ไหมนะครับ ซึ่งดีมากเลย เอาละครับ เมื่อเราเลือก จี พี ยู ได้แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเราจะประกอบเป็นชุดเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่บ้าง สังเกตว่านะครับผมเลือกเซตที่ราคาย่อมเยาที่สุดนะครับ แต่ว่ายังได้ประสิทธิภาพที่ดียังไม่รวมเคสราคาก็ยังทะลุ สองหมื่น เลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมว่าณตอนนี้เนี่ยทางคอนโซลรุ่นใหม่เป็นทางเลือกที่คุ้มเงินกว่านะครับ ในกรณีที่เราตั้งใจจะซื้อ พี ซี หรือคอนโซลมาเล่นเกมเป็นหลักนะครับ เพราะทางคอนโซลก็มีทีเด็ดตรงที่มีเทคโนโลยี Ray Tracing มาด้วยนะครับ แต่ทางฝั่ง พี ซี นั้นถ้าอยากจะใช้ก็ต้องเล่นการ์ดจอหลักหมื่นขึ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าเรามี พี ซี อยู่แล้วนะครับ แล้วอุปกรณ์อื่นๆของเรายังไม่ได้ล้าสมัยเกินไปนะครับ อย่างเช่นอาจใช้ ซี พี ยู Intel Gen หก Gen เจ็ด ขึ้นไปใช้ เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ เพราะว่าแค่อัปเกรด จี พี ยู อย่างเดียวเท่านั้น อันนี้ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ กับการมีงบประมาณซื้อการ์ดจอสักหมื่นขึ้นไป รับรองว่าได้กราฟิกสูงกว่าระดับ High แน่ๆนะครับ อันนี้ผมพูดเน้นเป็นในเชิงของ performance เป็นหลักนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละเครื่องก็มีความ Exclusive หรือว่าบริการต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเกม Exclusive อะไรพวกเนี้ย แต่ที่สำคัญนะครับ พี ซี มี Epic Store ครับที่คอยแจกเกมฟรีให้เราด้วย หวังว่าน่าจะพอเห็นภาพกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะครับ สวัสดีครับ